โอเค โอเคนะครับผมกราบสวัสดีทุกคน ทุกท่านกันด้วย <laughs> ตอนนี้พูดดังไม่ได้ครับผมอยู่ที่แจ้ห่ม
ใกล้
ใช่
ตามหลังก็จะไม่ตื่นเต้น
โอเคนะครับผมเดี๋ยวรอพิธีกรแป๊บหนึ่ง
ครับยินดีต้อนรับน้องๆจากโรงเรียน นะ อ่าชั้นสี่ตรงนี้เป็นบ่อน้ำแร่ของเราเมื่อกี้พี่เขาแนะนำไปหรือยัง มีทั้งหมดกี่บ่อนะ
ดูครับ หนึ่งสอง
มีทั้งหมดเก้าบ่อนะครับอุณหภูมิสูงสุด เจ็ดสิบห้าจุดห้า องศานะครับ ขนาดลึกลงไป หนึ่งกิโลเมตรอะข้างล่างใต้ดินเนี่ย อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าองศานะครับซึ่ง
ไปใช่
ร้อนมากเดือดเลยแต่ถ้าขึ้นมาปุ๊บผ่าน น้ำแร่เกิดจากอะไรรู้ไหมรู้ไหม เกิดจากชั้นหินที่อยู่ข้างล่างนะครับยังมีความร้อนอยู่คือใต้ผิวโลกนะ แล้วก็มีน้ำ น้ำจากผิวดินเนี่ยหรือน้ำฝนเนี่ย ซึมลงไปสังเกตดูว่าล้อมๆนี่รอบมันจะมีบ่อน้ำอยู่นะครับคือเอาไว้เลี้ยงน้ำแร่ ก็เพราะรอบๆนี่คือน้ำเย็นนะครับ ซึมลงไปใต้ดินแล้วก็เจอกับความร้อนที่อยู่ข้างล่างแล้วก็ดันขึ้นมา จากชั้น ดินขึ้นมาก็เกิดการเย็นตัวแล้วก็อุณหภูมิก็ลดลง จากหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าองศาก็เหลือแค่ เจ็ดสิบเมื่อก่อนมันแปดสิบสององศานะแต่ตอนนี้มันรู้สึกว่า มันเย็นลง เหลือ เจ็ดสิบห้าจุดห้า สิ่งมีชีวิตสามอย่างในน้ำแร่
แบคทีเรียอะไรสักอย่างแบคทีเรีย
สายแบคทีเรีย อีกอย่างหนึ่ง
เอ่อไรแดง
สลายสีเขียวแก้วน้ำเงิน อีกอย่างหนึ่ง
ไรแดงครับไรแดง ไรแดง
ลายแดงไม่ต้องสัตว์ลายแดงเดี๋ยวจะพาดูว่าตัวยังไงเคยเห็นไหม
ไม่ครับ
มันอยู่ในน้ำร้อนน้ำร้อนได้แต่แต่ไม่ไม่ตาย อาจจะมหัศจรรย์มาก เดี๋ยวพาน้องๆเดินผ่านตรงนี้แล้วก็เดินเดินเส้นล่างนะครับเดินเข้าป่าไป พาไปรู้จักกับจักจั่นน้ำแร่รู้จักไหมตัวที่อยู่นู่น
ไม่
บางคนมาถามแมงดาหรือเปล่าไม่ใช่ครับจักจั่นน้ำแร่ กังหันน้ำตีพลา ผลิตกระแสไฟได้ หนึ่งกิโลวัตต์ สามารถใช้ไฟในน้ำแร่ทั้งหมดได้เลย
เอาไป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 
รู้สึกว่ามันจะแบบว่า แปลกๆหน่อย นี่คือ เอ่อครูยังไม่ได้ปล่อยให้ตามใจอะไรแบบนั้นเลยทัวร์ไม่ได้นะครับผม ให้พิธีกรทัวร์ไปก่อน
โอเค สรุปว่า มีมหาวิทยาลัยประมาณสามสิบสองแห่ง นี่กำลังเดินไปแล้วก็ น้ำตก
โห มันย้อนแสงว่ะ
อุ้ยมาหา
ใช้เพลงใช้เพลงเพลงทิ้งส่งไม่ทันเลย นี่คือเส้นสายแบคทีเรียนะครับสีขาว ซึ่งนี่เป็นแบคทีเรียที่ไม่ทำอันตรายต่อมนุษย์นะแบคทีเรียส่วนสีเขียวก็คือสลายสีเขียวกับน้ำเงินคือสองสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำแร่ ส่วนตัวลายแดงเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูตรงตรงนั้นจะมีตัวเล็กๆอยู่นะครับ นี่อยู่มาเป็นพันๆปีเลย
นี่เส้นสาย เส้นสายแบคทีเรีย
ต่อให้เราล้างมันออกไงมันก็โผล่มาเหมือนเดิม ได้กลิ่นอะไรไหม กลิ่นอะไร
เต่า
ไม่ใช่ อันนี้คือกลิ่นของกำมะถัน ซึ่งน้ำแร่จะมีกลิ่นของกำมะถันเยอะมาก ไม่สามารถที่จะตักดูดื่มได้เลยนะ เพราะว่ากำมะถันจะเยอะมาก เป็นอันตรายต่อสุขภาพฉะนั้นที่เขาเอาน้ำแร่มันที่เขากินคือไปเจาะ ห่างจากตรงนี้ประมาณหนึ่งกิโล เจาะลึกลงไปแล้วก็ ผ่านกระบวนการ น้ำตรงนี้ไม่สามารถจะกินได้นะ
โอเค ตรงนี้น้ำตรงนี้ไม่กินไม่ได้
ว้าว
โห
โคตรเท่เลย
โอเคทุกคน ไป เราจะเชิญ ทัวร์กันต่อ
นี่ก็มา
สรุปคือตรงสี ตรงเป็นเส้นๆขาวๆเป็นแบคทีเรีย เส้นสายแบคทีเรียนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นหิน ก็ น้ำแทรกๆอยู่ แล้วก็จะมีไอนิดหน่อย ขึ้นมาตรงนี้นี่ นี่ไรแดง ไรแดงจะเป็นสีส้มๆ
หมดเลย หมดเลย
โหได้เกี่ยวอะไรวะ
โอ้ย
ขาดแบคทีเรียอีกตัวนึง
ร้อนร้อนเดี๋ยวคนละเอียด
โอเค ตรงนี้ก็เป็นบ่อ
เรานั่งดูใกล้ๆจะเห็นไหมมีตัว เห็นไหม
โอเค รู้สึกมันจะเป็นเจอไรแดง
เห็นไหมมีตัวเล็กๆวิ่งอยู่ เนี่ยเรียกว่าไรแดงอยู่เป็นต้นครับ ตรงนี้ก็มีมาดูทางนี้มันก็ได้ มองดีๆจะเห็นตัวตัวเล็กๆวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ จะดูใกล้ๆนะครับ
อ๋อ
เห็นไหม เขาเรียกว่าไรแดง
อ๋อ นี่ครับผม ในกล้องไม่เห็นวะ
ตัวเล็กๆวิ่งอยู่
ในกล้องไม่เห็น
แล้วแม่งอ่ะ
ในกล้องไม่เห็นครับ
นี่ตรงนี้เยอะเลย
ในกล้องไม่เห็น
ตัวนี้เยอะเลย เดี๋ยววิ่งเต็มเลย เป็นฝูงเลย นะ
จู่ๆก็ มานำแถวเฉย เก๊กรอหน่อยครับ
จะถ่ายอ่ะ
ใช่
ห้ามตัดหน้าเปิดนะเอาหน้าเปิดเนาะตัดหน้าเนาะ
ไม่
มันมีแบบ
อาเมียว
บ้าน
ทัศนศึกษาหอศิลป์เปิ้นก็ลงโดหน้าตัว
อ้อม
街角君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
กล้าดูเกิน ไอ้ยาฉันรับมิวอ่ะ
ล่มล่มล่ม
ว้าว
กำลังออกลูกผลพอดีเลย อาจจะไม่ออกเลยต้องมาทำใหม่แล้ว
อืม
นะครับตรงนี้คือต้นไทรนะครับต้นไทรคือนักบุญแห่งป่านักฆ่าแห่งพงไพร ทำไมถึงเป็นนักบุญแห่งป่ารู้ไหมครับ อ่ากำลังออกลูกผลเป็นอาหารของสัตว์ป่า ไทรให้อะไรบ้างร่มเงาใช่ไหม ให้อะไรอีก ออกซิเจน ให้น้ำ มีประโยชน์มากมายนะครับเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเห็นตัวที่บินบินอยู่รู้จักไหม นี่คุณเรียกว่าชันรงค์ชันรงค์นี่คล้ายผึ้งแต่ไม่มีเหล็กใน วิธีป้องกันตัวของชันรงค์ถ้าถูกคุกคามก็คือจะใช้ยางไม้ที่เขาทำรังเนี่ย ไปติดกับสัตว์หรือว่าแมลงที่มารบกวนเนี่ย อ่า หรือถ้าเราไปแตะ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 ปุ๊บมันจะเอายางมาติดผมเราเคยโดนไหม ลองไปแย่รังมันเนี่ย
นี่ไปเดินนี่
มันมันไม่มีเหล็กในนะครับ
นี่
ไปถ่ายใกล้ๆก็ได้ก็อยากเห็นถ่ายใกล้ๆก็ได้
ไปไป ขออนุญาตนะครับ
นักฆ่าแห่งพงไพรเพราะอะไรรู้ไหม คือไฟเนี่ย จะมีนกไปกินลูกผลแล้วไปถ่ายอยู่บนกิ่งไม้อื่นที่มีความชื้นแล้วก็เกิดต้นกล้าขึ้นมา ไม่ได้โตจากข้างล่างขึ้นไปนะครับคือโตจากข้างบนแล้วก็หย่อนรากลงมา โอบรัดต้นที่อยู่ข้างใน แล้วก็ดูด สารอาหารของต้นไม้ข้างในแล้วสุดท้ายต้นไม้ตรงนั้นก็ตายนะครับแล้วก็ยืนต้นแทนเขา
มองไม่เห็นนะดิ
คือนักฆ่าแห่งพงไพรคือยืนต้นแทนเขาไปอาศัยเขาอยู่แล้วก็ฆ่าเจ้าของบ้านทิ้ง แล้วก็ข้างหลังนะสังเกตดูว่าจะมี
โอเค
หาเราก็มี
อืมฮึ
จะมีต้นอยู่ข้างในอีกต้นหนึ่งนะ ใกล้จะตายแล้วหน่อยโดนดูดซึมตายหมดแล้ว ต่อไปเราจะเดินเข้าป่าแล้วนะครับ มีน้อยครั้งนะครับที่จะเจอนะ เคยได้ยินสมุนไพร ล้างพิษไหม ล้างจืดอะ
ไม่ ยัง
ล้างจืดนี้มันจะมี จะมีรางจืดตัวเมียกับตัวผู้ ตัวเมียจะสีดอกสีม่วงๆอมขาว เขาว่าเขาใหญ่ แต่ตัวเนี้ยหายากมากนี่คือ คือรางจืดตัวผู้ เห็นไหมดอกสีส้มๆใบเหมือนกัน แต่ต้นจะเล็กกว่า เนี่ยกำลังออกดอก
ต้นสมุนไพร
สรรพคุณคือล้างพิษนะครับ เอาไป ต้มเพื่อล้างพิษ ผมเพื่อล้างพิษ
อืม นี่ จุดที่เจ็ดครับ
พบจากไฟป่า ที่
อืม
พบ จากไฟป่า ไม่อยู่บ้านบ้านอะไรกันบ้าน
เอ่อ อยู่แม่ตีบอำเภอแม่ตีบดอกคำใต้บ้านมะงาว
อ๋อ
บ้านน้ำหลง
นะครับผลกระทบจากไฟป่าไฟป่า มีประโยชน์ไหม ไม่มีเลยมีแต่ทำลายนะครับ
ไฟป่ามีประโยชน์ว่ะ
สัตว์ป่าที่หนีไม่ทันก็ตายต้นไม้ที่งอกออกมาก็ ตายอยู่ไม่ได้ อันนี้ไฟมาเมื่อ หลายปีก่อนครับ เรียบร้อยเลยต้นใหญ่ด้วย ตายเลย ฉะนั้นการจุดไฟป่านี้ไม่ดีเนาะ
ครับ
นะครับ คือต้อง รณรงค์ช่วยกันว่าห้ามเผาป่า นอกจาก สัตว์ป่าหรือต้นไม้ตายแล้วยังมี อะไรอีกผลกระทบสุขภาพของเราไหม
ครับ
ฝุ่นควันทุกปี เพราะพี่นี่ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะ พอถึงฤดูไฟป่านี้ดับไฟรอบอุทยานเลย เพื่อไม่ให้ไฟลงมาข้างล่าง ก็ทำการรณรงค์ว่าตอนนี้เราได้ติดกล้องไว้แล้ว เป็นกลอุบาย ถ้าเจอคนคนจุดป่าก็คือจับเลย ต่อไปข้างหน้าก็จะมีข้ามสะพานก็ระมัดระวังหน่อยครับเดินเป็นแถวนะ
โอเค
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。